ครับผม
เราไปเริ่มกันที่เรื่องของรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยและก็นักกีฬาเทควันโดครับ นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยที่เวโรโดมหัวหมากภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยมีพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยทัพนักกีฬาทีมงานสตาฟโค้ชให้การต้อนรับนะครับรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าการเดินทางมาวันนี้ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการฝึกซ้อมนะครับเพื่อนำพาชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศส่วนสถานการณ์โควิด -19 ที่อาจจะกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งเชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับวงการกีฬานะครับขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในการป้องกันและก็การเฝ้าระวังของภาครัฐนั่นเองนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจกับนักกีฬาจักรยานเนี่ยครับให้มีความตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมต่อไปนะครับไม่รู้ว่าทัวร์นาเมนต์จะกลับมาเมื่อไหร่ในระดับนานาชาติแต่ว่าหากเราพร้อมก็ เรียกว่าเวลาไปเดินทางไปแข่งขันแล้วนะครับก็จะได้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีครับ
น้องๆมีผลงาน ในระดับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสมาคมมีความแข็งแรงนะครับ ท่านนายกสมาคมเนี่ยทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ วันนี้ที่มาสมาคมจักรยานเนี่ยก็ได้เห็นทางนายกสมาคมเล่าให้ฟังและผลงานที่ออกมาก็คือซีเกมเมื่อครั้งที่แล้วหรือเอเชียนเกมที่จาการ์ตาก่อนหน้านี้เนี่ย เราได้รับ เหรียญทองมานะครับโดยเฉพาะซีเกมครั้งที่แล้วเนี่ยเรากวาดมาถึง6เหรียญทอง4เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงนะครับ เป็นอะไรที่ต้องบอกว่า กีฬาจักรยานได้กู้หน้าประเทศไทยมาในระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าการแข่งขันซีเกม ในเวียดนามสำหรับปีหน้านะครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยเราคงทวงแชมป์ของซีเกมกลับมานะครับซึ่งตัวผมเองหรือตัวท่านผู้ว่าเองก็บอกเลยนะครับโดนผู้ใหญ่ตำหนิ พอสมควรว่าเอ๊ะ ทำไมปีนี้ประเทศไทยได้ถึงลำดับที่3ของซีเกม ซึ่งตัวผมก็ยอมรับผิด ตัวท่านผู้ว่าก็ยอมรับผิดไปแล้วว่าปีหน้าขอเอาทวงที่1กลับคืนนะครับ แต่สิ่งที่วันนี้มาเนี่ยดีใจมาก ที่เรามีเยาวชนรุ่นใหม่ๆ ที่ทางสมาคมสร้างขึ้นมาอย่างต่อเนื่องซึ่งในอดีตเราจะเห็นอยู่แล้วว่า เรามีนักกีฬาปั่นจักรยานที่เก่ง แล้วก็ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยคือ ท่านปรีดาจุลมณฑลนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ไม่ค่อยจะมีนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแบบท่านปรีดา แต่ผมเชื่อว่า ในระยะเวลาอันใกล้นี้เราจะมีนักกีฬาที่ ดังกว่า ท่านปรีดาจุลมณฑลซึ่งผมมั่นใจและก็เชื่อใจในความสามารถของท่านนายก สมาคมจักรยานคนปัจจุบันแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ มั่นใจและเชื่อใจใน ทีมผู้ฝึกสอนของสมาคมจักรยาน
กับในส่วนของบีชเองนะครับจุฑาทิพย์มณีพันธ์นักปั่นน้องเหล็กทีมชาติไทยหนึ่งเดียวที่คว้าตั๋วโอลิมปิกเกม 2020 ในญี่ปุ่นกลางปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าตอนนี้สมาคมมีแผนจะส่งนักกีฬาไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่เชียงใหม่นะครับตั้งแต่ 27 กรกฎาคมแต่ว่าพอมี เรื่องของการติดเชื้อโควิด -19 ที่จังหวัดระยองแล้วก็กรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องเฝ้าติดตามแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งว่าจะเดินทางไปได้หรือไม่อย่างไรครับ
ตอนนี้ก็ลุ้นๆอยู่ค่ะ ก็เซ็งเหมือนกันเพราะว่าทีแรกทางสมาคม plan ไว้วันที่ 27 พอตอนนี้ข่าวออกมาว่าโควิดมาเมื่อ 2 วันที่แล้วหนูก็รอลุ้นตลอดเวลาค่ะว่าสถานการณ์ของรัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง แล้วก็รอฟังทางสมาคมนายกสมาคมก็คือ plan อีกทีนึงอะค่ะเพราะว่าแต่ตอนนี้คือทุกอย่างเรา plan ไปว่าวันที่ 27 กรกฎาคมนี้เราจะขึ้นไปเก็บตัวกันที่เชียงใหม่ค่ะ ใจก็คิดว่ากังวลว่าจะไม่มีโอลิมปิกแต่ก็ยังคงต้องซ้อมฝึกซ้อมเพื่อฟิตร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ถ้าไม่มีก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายของเรา แล้วก็เราก็ต้องยอมรับในจุดนี้ว่าทุกๆคนทุกๆประเทศทุกๆโลกทั่วโลกก็ต้องรับสถานการณ์แบบเราเหมือนกัน ซึ่งก็จริงๆแล้วถ้าไม่มีโอลิมปิกในปีหน้าก็ยังมีซีเกมเอเชียนเกมหรือว่าแมตช์ต่างๆที่เราจะทำผลงานให้กับประเทศชาติก็ยังมีอยู่อะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เรารอลุ้นค่ะว่า Tour of Thailand ที่ประเทศเราเนี่ยค่ะในเดือนตุลาจะสามารถจัดได้ในรูปแบบไหน แล้วต่างประเทศจะเข้ามาหาประเทศเราในรูปแบบไหน เพราะว่าตอนนี้ทางสมาคมนายกก็ประกาศว่าถ้าประเทศต่างประเทศเข้ามาก็จะไม่กักตัว 14 วัน ถ้าเกิดว่าเรามี การแข่งขัน Tour of Thailand เกิดขึ้น เราก็มีโอกาสที่จะได้ไปแข่งขันในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูกระแสของทั่วโลกด้วยว่า จะเป็นยังไงเกี่ยวกับโควิดนี้ค่ะ
จากนั้นนะครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็คณะผู้บริหารก็เดินทางไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของนักกีฬาเทควันโดกันต่อเลยนะครับก็อยู่ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยเหมือนกันนะครับก็กล่าวชื่นชมสมาคมกีฬาเทควันโดครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกโดยการคว้าเหรียญทองในระดับนานาชาติและก็ระดับโลกมาครองได้อย่างสม่ำเสมอนะครับก็เน้นย้ำครับว่าในอนาคตเป้าหมายต่อไปของเทควันโดก็คือการทำผลงานให้ดีในโอลิมปิกเกมส์และก็เอเชียนเกมส์ส่วนซีเกมเนี่ยมั่นใจครับว่าทัพเทควันโดไทยนะยอดเยี่ยมแล้วก็ทำผลงานได้อย่าง ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนทางนายกสมาคมเทควันโดเองอย่างคุณพิมลศรีวิกรนะครับก็บอกว่าขอขอบคุณนะครับในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมของคณะผู้บริหารในครั้งนี้ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจที่ดีให้กับนักกีฬาและก็ทีมงานซึ่งสมาคมจะพยายามทำผลงานให้ดีและก็นำความภาคภูมิใจมาสู่พี่น้องชาวไทยทุกคนส่วนการแพร่ระบาดโควิด -19 แน่นอนครับว่าตัวนายกสมาคมเองก็จะรอดูสถานการณ์แล้วก็คำสั่งจากทางรัฐบาลครับ
ก่อนอื่นเหตุก็เพิ่งเกิดนะครับ มันจะ ลามไปมากน้อยแค่ไหนหรือว่าไม่ลามเลยเราก็ยังไม่ทราบนะครับเหตุการณ์ที่ระยองหรือว่าเหตุการณ์ที่สุขุมวิทก็ดีก็อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้นะครับก็ขอเฝ้าดูสักหน่อยนึง1 สัปดาห์2 สัปดาห์ผ่านไปถ้าเผื่อว่าไม่มีอะไรก็คือว่าไม่มีอะไรก็ไม่ได้ไปติดใครต่อนะฮะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับสำหรับทางสมาคมเองในการซ้อมก็ ยังซ้อมกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ไม่ได้ซ้อมหนักนะฮะแมตช์แรกเนี่ยจริงๆแล้วคงจะเป็นปีหน้าซึ่งก็อีก10 กว่าเดือนนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จำเป็นที่ต้องเอานักกีฬามาเก็บไว้เพื่อที่จะ conditioning ให้ ยืดหยุ่นให้รักษาทักษะอะไรเอาไว้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าไม่ได้ซ้อมกันรุนแรงไม่ได้ซ้อมกันเข้มข้น นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ให้ครูโยคะเข้ามาสอนด้วยเพื่อที่ว่าจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ balance แล้วก็ความยืดหยุ่นนะครับเหยียดแข้งเหยียดขาไปแล้วก็ เห็นโค้ชเชก็เอาครูสอนฮิปฮอปเข้ามาคนหนึ่งนะครับมาสักครั้งหนึ่งต่อสัปดาห์ ก็ให้เด็กได้สนุกกันบ้างก็จะได้ไม่เบื่อนะเพราะนั้นแล้วก็สุดท้ายเราก็ยังไม่มีแข่ง อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำกันในช่วงนี้นะครับแล้วจริงๆต้องเรียนว่านักกีฬา happy นะทุกคนที่ถามดูเนี่ยว่าคิดถึงบ้านไหมอยากกลับบ้านไหมคือนักกีฬา happy ที่ได้มาได้ซ้อมได้เจอเพื่อน ได้ฝึกทักษะกันนะครับทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็แน่นอนก็กลางวันถ้าใครเปิดเทอมแล้วก็ไปเรียนหนังสือหรือว่าถ้ามีต้องเรียนอะไรก็ตามแต่นะแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแหละแต่ว่า เมื่อเปิดกันเต็มที่แล้วก็ไปเรียนหนังสือกันนะฮะก็เป็นอย่างนั้นครับ
ครับแล้วสมาคมปีนี้ครับเล็งว่าจะจัดการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยหรือว่าอะไรไหมฮะ ถ้าเหตุการณ์
ก็ตอนนี้กำลังดูเนี่ยแหละครับเดิมทีก็คิดว่าเผื่อว่าปลายปีจะจัดได้นะฮะคือจริงๆแล้วกำลังดูว่าจะจัดโดยที่ ไม่มี คนมาดูอะนะฮะถ้าไม่มีผู้ชมได้ไหมแล้วก็เป็นถ่ายทอดเอาก็กำลังดูอยู่ถึงความเป็นไปได้นะครับอันนั้นก็จะช่วยสถานการณ์ได้ถึงจุดหนึ่ง ก็มีแต่โค้ชมีนักกีฬามาอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มาแข่งกัน แล้วก็ถ้าถ่ายทอดได้ก็ผู้ชมก็ดูที่บ้านนะฮะ อันนั้นก็กำลังศึกษาอยู่ก็ยังมีเวลาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องดูสถานการณ์โควิดด้วยแหละครับว่าจะรุนแรงไปถึงไหนหรือว่า จะเบาไปแล้วจะหมดแล้วครับก็ต้องดูอีกทีครับ
สำหรับนักกีฬาจักรยานของไทยนะครับที่คว้าโควต้าโอลิมปิกเกม 2020 ก็ย้ำอีกทีก็คือจุฑาทิพย์มณีพันธ์นะครับในประเภทถนนทีมหญิงนะครับขณะที่จายอังสุธาสาวิตติดสำรองอันดับ1ในประเภทคิวรินชายมีโอกาสได้ไปโอลิมปิกไม่น้อยเหมือนกันนะครับส่วนเทควันโดเนี่ย1คนนะครับ ก็คือเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจซึ่งเป็นมือหนึ่งของโลกแล้วก็เป็นแชมป์โลกในรุ่น 49 กิโลกรัมนะครับรุ่นอีก3รุ่นก็คือพนภาหารสุจีนในรุ่น 57 กิโลกรัม รามรงค์เสวกวิหารีในรุ่น 58 กิโลกรัมและก็หลักชัยห้วยหงทองรุ่น 68 กิโลกรัมนะครับต้องรอโปรแกรมการคัดเลือกนะครับ qualify จากสหพันธ์เทควันโดอีกครั้งหนึ่งครับ